หลังจากที่ผลจับฉลากในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยครับ ทางด้านของหงแดงลิเวอร์พูลของพวกเราจะพบกับสโมสรอย่างงูใหญ่อินเตอร์มิลานจากเซเรียอาอิตาลี ซึ่งถ้าพูดตามเนื้อผ้าต้องบอกเลยว่านี่ถือเป็นคู่แข่งที่ไม่ใช่งานง่ายเลยแหละครับ อย่างไรก็ตามครับเพื่อนๆ ก่อนที่เกมแชมเปี้ยนส์ลีกในรอบ สิบหก ทีมจะมาถึง เราจะพาเพื่อนๆทุกคนกลับมาดูเกมพรีเมียร์ลีกในช่วงเช้ามืดของวันศุกร์กันก่อนครับ เนื่องจากในตอนนี้ครับกำลังจะเข้าสู่ช่วง Boxing Day ของพรีเมียร์ลีกและโปรแกรมการแข่งขันพรีเมียร์ลีกของทุกสโมสรก็ดูจะถี่มากๆ โดยในเวลา สามนาฬิกาตรงของวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด ธันวาคมนี้ครับ ทางด้านทีมขวัญใจของพวกเราอย่างหงแดงลิเวอร์พูลจะมีคิวเปิดแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดโดยณปัจจุบันทางด้านของลิเวอร์พูลเจ้าบ้าน พวกเขานั้นรั้งอยู่ที่อันดับ สอง ของตารางคะแนน โดยแข่งไปแล้ว สิบหก เกม ชนะ สิบเอ็ด เสมอ สี่ แพ้ หนึ่ง มี สามสิบเจ็ด คะแนน ส่วนทางผู้มาเยือนอย่างนิวคาสเซิลยูไนเต็ด พวกเขานั้นรั้งอยู่อันดับรองบ๊วยหรืออันดับที่ สิบเก้า ของตารางคะแนน โดยแข่งไปแล้ว สิบหก นัด ชนะ หนึ่ง เสมอ เจ็ด แพ้ แปด มีเพียงแค่ สิบ คะแนนเท่านั้นครับ และเช่นเคยว่าก่อนที่ matchday ประจำสัปดาห์นั้นจะเริ่มต้นขึ้น ทางช่อง Liverpool Today จะพาทุกคนนั้นไปวิเคราะห์เจาะลึก รวมถึงคาดการณ์ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริง และทายผลการแข่งขันว่าจะออกมาเป็นยังไง ซึ่งเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราจะไปเริ่มกันที่ Head to Head หรือสถิติการพบกันของทั้งสองทีมเมื่อซีซั่นที่ผ่านมากันก่อน ย้อนกลับไปเมื่อฤดูกาลก่อน ทั้งคู่นั้นเจอกันแค่ในรายการพรีเมียร์ลีกเท่านั้น โดยเกมแรกครับนิวคาสเซิลได้เล่นในเซนต์เจมส์พาร์คก่อน พวกเขาสามารถเปิดบ้านยันเสมอกับลิเวอร์พูลไปได้ศูนย์ประตูต่อศูนย์ส่วนเกมในครึ่งซีซั่นหลังที่แอนฟิลด์ครับก็ยังคงจบลงด้วยผลเสมอ แต่ในครั้งนี้จบลงด้วยผลเสมอ หนึ่งประตูต่อหนึ่ง แต่ทว่าการที่ทางนิวคาสเซิลสามารถแบ่งแต้มได้ก็เกิดในยุคของสตีฟบรูซเทรนเนอร์คนก่อนที่ถูกตะเพิดออกไปจากทีมนิวคาสเซิลนั่นเองครับเอาเลยครับต่อมาเราจะมาดูกันที่ความพร้อมของทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างหงแดงลิเวอร์พูลกันต่อเลยชัยชนะ เจ็ด นัดติดต่อกันในทุกรายการของทางลิเวอร์พูลไม่ได้ได้มาเพราะโชคช่วยแน่นอนครับ การยิงได้ถึง สิบแปด ประตูและเสียไปเพียงแค่ สี่ ลูก มันแสดงให้เห็นถึงเกมรุกที่ยอดเยี่ยมและเกมรับที่เหนียวแน่นครับ และโดยเฉพาะเมื่อสัปดาห์ก่อนที่สามารถเฉือนเอาชนะแอสตันวิลล่าได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ถึงแม้ว่าจะเป็นเกมที่ยากลำบาก พวกเขาก็สามารถเอาตัวรอดมาได้ ส่วนในด้านความพร้อมของทีมก่อนที่จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลทางด้านในรายของแนทฟิลิป ฮาวิเอเลียตและก็เคอร์ติสโจนทั้ง สาม คนถึงแม้ว่าจะได้รับอาการบาดเจ็บ แต่ทั้งหมดก็ใกล้เต็มทีแล้วครับที่จะได้กลับมาลงสนามอีกครั้ง อย่างไรก็ตามในเกมนี้ทางด้านของโรบาโต ฟริมิโนและก็ดีวอกโอริกีทั้งคู่จะได้รับการประเมิน และน่าจะมีรายชื่อเป็นตัวสำรองในเกมนี้ อีกทั้งยังมีการคาดการณ์กันว่าในแมตช์ดังกล่าวครับเป็นไปได้ที่ทางเยเก้นคล็อปจะมีการ rotation นักเตะในหลายตำแหน่ง โดยเหตุผลที่โปรแกรมการแข่งขันในช่วงนี้ดูจะถี่มากๆเอาละครับ และคาดว่า สิบเอ็ด ตัวจริงที่ทางเยเก้นคล็อปจะจัดลงสนามในเกมนี้ น่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นำโดยนายทวารทีมชาติบราซิลอย่างอาริซอนเบรเกอร์ แนวรับ สี่ คนไล่จากขวาไปซ้ายครับ ประกอบไปด้วยทางด้านของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โน คู่เซนเตอร์เลือกใช้ทางด้านของอิบราฮิมาโกนาเต้จับคู่กับเวอร์จิลฟานไดและฟูลแบ็กทางฝั่งซ้ายก็คือคอสตาซีมิคาสแผงมิดฟิลด์กองกลางสามคนน่าจะประกอบไปด้วยทางด้านของนาบีเกตาฟาบินโยและก็เจมส์มิลเนอร์และสามตัวรุกในแดนหน้าครับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ดิโอโกโจตาและดาวเตะชาวญี่ปุ่นอย่างทาคุมิมินามิโนะ เอาละครับต่อมาตัดภาพมายังทางฝั่งผู้มาเยือนอย่างนิวคาสเซิ่ลยูไนเต็ดกันบ้างปฏิเสธไม่ได้ครับว่าการเล่นในพรีเมียร์ลีกของทางนิวคาสเซิลในฤดูกาลนี้ดูจะน่าผิดหวังเป็นอย่างมากเพราะก่อนที่พวกเขาจะเจอชัยชนะเกมแรกก็ต้องรอจนถึงในสัปดาห์ที่สิบห้าของฤดูกาลแถมหลังจากที่ได้สามคะแนนแรกในสัปดาห์ถัดมานิวคาสเซิลพวกเขาก็แพ้ยับเยินให้กับทางเลสเตอร์ซิตี้ไปสี่ประตูต่อศูนย์อีกถึงแม้ว่าณตอนนี้ครับทางด้านของเอ็ดดี้ฮาวกุนซือคนใหม่เขานั้นพยายามเข้ามาเปลี่ยนแปลงใช้เทคนิคที่เคยใช้กับบอร์นมัธมาใช้กับนิวคาสเซิลแต่มันก็ยังดูไม่ค่อยประติดประต่อกันสักเท่าไหร่ครับเพราะโดยรวมฟอร์มของนิวคาสเซิลก็ยังคงอยู่ในเกณฑ์ที่ต่ำกว่ามาตรฐานซึ่งพอตัดภาพมายังความพร้อมของทีมก่อนที่จะบุกไปเยือนลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์ข่าวดีของพวกเขาก็คือแทบจะไม่มีผู้เล่นที่ได้รับอาการบาดเจ็บเลยหากมีก็มีเพียงแค่ปราการหลังชาวเวลส์อย่างพอลดาเมตเท่านั้นแต่คนอื่นๆก็ดูจะพร้อมให้ทางเอ็ดดี้ฮาวจัดตัวลงสนามทั้งหมดครับและคาดกันว่าทางด้านของฮาวไม่น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงแผนอะไรครับซึ่งน่าจะจัดทีมมาในระบบ ห้า สี่ หนึ่ง นำโดยผู้รักษาประตูชาวสโลวาเกียอย่างมาร์ตินดูบราฟกาแนวรับมีถึงห้าคนครับไล่จากขวาไปซ้ายแบ็คขวาเป็นทางด้านของฮาเวียร์มากินโยปราการหลังตัวกลางสามคนครับประกอบไปด้วยทางด้านของฟาเบียนแชร์จะยืนประสานงานร่วมกับกัปตันทีมอย่างจามาลลาเซลเลสและก็คีแลนคาร์ดโดยมีแบ็คทางฝั่งซ้ายเป็นแมตต์ริชชี่ครับขยับขึ้นมาแผนมิดฟิลด์สี่คนมีทางด้านของโจลินตันโจเซฟวิลล็อกจอห์นโจเชลวีและปีกจอมพริ้วชาวฝรั่งเศสอย่างอลันเซนแม็กซ์แมงและก็ทิ้งหน้าเป้าไว้เพียงแค่หนึ่งเดียวครับก็คือทางด้านของคาร์ลัมวิลสัน เอาเลยครับเพื่อนๆและเราจะมาปิดท้ายคลิปนี้ด้วยการคาดการณ์ผลการแข่งขันว่าจะออกมาเป็นยังไงพูดตามตรงครับว่าณจุดนี้ฟอร์มของลิเวอร์พูลนั้นยากที่จะหยุดยั้งการยิงประตูแบบถล่มทลายของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ผสานกับเกมรับที่เสียประตูยากมากๆได้โคจรมาเจอกับนิวคาสเซิลในฤดูกาลที่พวกเขานั้นไม่ค่อยอยากจดจำเพราะไม่ว่าจะเป็นทั้งสถานการณ์และฟอร์มโดยรวมของพวกเขาถือว่าตกอยู่ในที่นั่งลำบากเลยทีเดียวนั่นจึงคาดว่าในเกมนี้ครับลิเวอร์พูลน่าจะเปิดบ้านถล่มนิวคาสเซิลไปได้สามประตูต่อศูนย์ครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างสามารถร่วมคอมเมนต์และพูดคุยกับทางลิเวอร์พูลไว้ใต้คลิปนี้กันได้เลยสำหรับวันนี้พวกเรา Liverpool Today ต้องลาไปก่อนยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์รวมถึงกด Subscribe ใน YouTube เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับสวัสดีครับ